بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับกลับมาที่ชั่วโมงของซอรอฟนะครับวันนี้เรามา
ส
ดูในการ คืบหน้าของวิชาซอรอฟเราที่เรียนไปแล้วนะฮะแล้วก็เราก็บอกเหมือนกันเพื่อไม่ไม่ให้เราหลงประเด็นนะฮะแต่วันนี้จะเป็นอะไรที่ที่ ต้องเข้าใจนิดนึงนะในเรื่องที่เราเคยก่อนหน้านี้ที่เราเรียนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรกริยามีกี่ชนิดนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างทั้งหมดเนี่ยต้องต้องทวนด้วยนะ นะครับแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะไปเริ่มเรามาทวนก่อนนิดสักนิดหน่อยนะครับวิชาซอรอฟ ถ้าพูดถึงซอรอฟให้นึกถึง
فعل
เฟียลุน
เพีย
นะมีเป้าหมายอยู่สองประการเหมือนกันหนึ่ง
คำศัพท์
อ่านภาษาอาหรับได้โดยไม่มีสระ
สอง
สองที่มาที่
ที่มาของ
รากศัพท์ที่มา
ไปของ
คำนั้น
ที่ไป
ศัพท์
ที่มาที่ไปของ
ๆคำนั้นๆ
คำนั้นๆนี่คือแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงและมีการผันอย่างต่อเนื่อง โอเคไหมมีการเปลี่ยนแปลงและมีการผันอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกอันหนึ่งตอนนี้เรายังดูเรื่องของฮัรฟุนอิลละ คืออะไร
ลิบอยา
เราเรียกว่า
ลิวายาฮัฟฟุลิลละ
ألف
มีกี่ตัว
สามตัว
สามตัวลิบอ
อะไรบ้าง
ลิ
ยา
ألف
วายา
เรายังอยู่เรื่องนี้อยู่นะฮะนะฮะในดูของอัจวะเหมือนเดิม นะ คำว่าเหมือนเดิมคือ ที่เรียนไปแต่มันมีหลาย section ที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับอัจวะสังเกตโอ้คำอื่นไม่มีเหรอ ใช่ไหม
มี
ปัญหามันเกิดจากตัวนี้ไงคำอื่นก็มีอีกอย่างหนึ่งแต่ตัวนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการโยกย้ายมันเกิดจากตัวนี้
ฟาดิ
และจากตัวนี้มันก็ไปเจอตัวไปเจอแบบนี้ไปเจอที่อื่นก็ใช้แบบนี้เลย วิธีการนะฮะมาดูคำว่าอัจวะ ก่อนหน้านี้เราเรียนไปอัจวะคืออะไร
จวบคำที่มี
ก็คือ
حرف
ฮัฟอิลอยู่
ฮัฟฟุอิละ
ฮัฟฟุลิลละอยู่ที่อินกะลิมะ
ตรงกลาง เอ็นกะลิมา
อินกาลิมะเรียกว่า
อาจวบ
อัจวะก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วอัจวะเป็นยังไงถูกไหมการเปลี่ยนแปลงปัญหาแรกและปัญหาใหญ่ที่สุดที่เจอในซอรอฟก็คือ ฮัฟฟุอิละมี สระ
สระ
ก่อนหน้าเป็น
อ๋อมันเป็นฟัตฮะ
ฟัตฮะ
ให้เปลี่ยน
อาลิฟ
อาลิฟ
เปลี่ยนอะไร
เป็นเป็นฮัฟอิลลาเป็นอาลิฟ
เป็น ฮัฟฟุลิลละเป็นอาลิฟ
เป็นอาลิฟ โอเคยังนี่คือปัญหาหลักๆเลย ต่อมาเรามาเจอเรื่องของอิจติมาซากินัย จำได้ไหมบทก่อนหน้านี้
ได้
นะไปทวนดูได้นะฮะอิจติมาในในอัจวะเหมือนกันเราเจอ
ครับ
แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอัจวะเหมือนกันแต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายฟาดิบอันนี้โยกย้ายฟาดิบของจริงนะฮะมาดูครับมันคืออะไร อ่า เขาเรียกอะไรเอาเป็นตัวเดิมก่อนนะก่อว่าล่ะ โอเคป่ะ
ครับ
เป็นอะไร
กอกอล่ะ
ละ
เป็นกอล่า อันนี้ตัวจริงอันนี้ตัวเดิมนะฮะอันนี้ตัวเดิมอันนี้ตัวจริงมุดอระ
อ่ะ
อยู่ในบับอ่ะกอวะล่าอยู่ในบับเลยกอล่าอยู่ในบับเลย
บับโต
ฟัด
นาซรอ
นาซอรอนั้นกอวะล่ายัก
กูลู
เซลู
ยักอะไร ยักกูรู้เหรอไม่ใช่เอาตัวจริงก่อนฮะ
กิลู อ่า
ยากอวิลายากอวิลู
กอ
ยัก นาซอรอยัน
ซูรู
ซูโร
ยันสุรุกอวะล่ายัก
กูลู
วูลู
ยักกูรู้ได้ไงยัก
ยากอวูลู
ยักวูลู ยักวู ลู
ไฟ
งงเปล่า นาซอรอยัน
ซูโร
ซูรูก็กอวะลายักวูลู
อ่า กูลู
กอวะลาเป็นกอลาได้อย่างไร
เพราะว่ามี
ฮัรฟุนอิลา
มีฮาเฟลามิสลา
เป็นฮัฟเฟอร์อิลลาอยู่ในตำแหน่งอิงกลิมาข้างหน้าเป็นฟะฮะเป็นอาลิฟ
สระหน้ามีสระฟัตฮะเป็นเวลิฟ
ให้มึงมั่ว
เห็นปะ นี่ เล่นสวดกันเลยเหรอ แม่นะโอเค ทีนี้มาดูคำว่า กอล่ามุดอระเป็น
อย่ากู้ดู
ยากูลูเอ้ามาอย่างไงอ่ะ เราต้องรู้เป็นยากูลูได้อย่างไร ถูกป่ะ
บับนัส
อ่ะมาดูการเป็นยากูลูเดี๋ยวมาดูว่าการเป็นยากูลูได้อย่างไรกอล่ารู้อยู่แล้วเป็นยังไงปัญหาที่เราบอกมานี่คือเขาบอกอย่างนี้บอกว่าถ้าฮัรฟุนอิลละมีสระมีไหมครับ
มีครับ
ฮัรฟุนอิลละมี
มีสระ
อิสระ
ก่อนหน้าฮัรฟุนอิลละเป็นฮัรฟุสซอฮีฮัรฟุสซอฮีคืออะไร
คือ
เออ
ไม่ใช่อลิบอยา
ถูกต้อง จำได้ไหมอ่านั่นแหละ วันนี้เราต้องดูนะไม่ใช่ซอฮีแปลว่าถูกต้องนะไม่ใช่ นะในเราพูดถึงในวิชาซอรอฟนะฮะผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้บทแรกที่เราเจอกันคำว่าบาบุญแปลว่าอะไร
ประตู
ประตูแต่ถ้าบาบุญใช้ในวิชานี้
แม่บท
ไม่บท
แม่บท เหมือนกันดังนั้นซอฮี ถ้าใช้ในวิชาหะดีษ ถูกต้อง
ลง
แต่ใช้ในในนี้ คือกริยาที่
ที่
ที่ไม่ใช่ลิ
ไม่มี
มีฮาเฟลา
วายา
ฮัรฟุสซอฮีคือฮัรฟ หรืออักษรที่ไม่ใช่
ฮัฟฟิลา
อาลิฟวาวยาโอเคยัง
โอยา ครับ
ดังนั้นฟังให้ดีนะฮะฮัรฟุนอิละมีสระ ก่อนหน้าฮัรฟุนอิละเป็นฮัรฟุสซอฮีเป็นไหม
เป็น
เป็น
ที่มีสุกูล มีป่ะ
มี
อ่าดูนะครับฮัรฟุนอิละนะฮะ มีสระไหม
มี
มี
มีสระก่อนหน้าเป็นฮัรฟุสซอฮีเป็นป่ะ
มี มี
ไม่งงนะดูให้ดีก่อนหน้าเป็นฮัรฟุสซอฮีเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ว่าอาลิฟวาวยาเป็นอักษรอะไรก็ได้ นะฮะ ที่มีอะไรด้วย
สุกูล
สุกูลดู ทำยังไงครับถ้าเป็นอย่างนี้เขาบอกว่ากฎเขาบอกว่าให้ย้ายสระของฮัรฟุนอิละไปไว้ที่ตัวก่อนหน้ามัน ย้ายสระฮะ ย้ายสระของฮัตฟุนอิละไปไว้ที่ตัวก่อนหน้ามัน
โอ้โห
يقولون.
เท่ากับอ่า
อยาก
เร็ว
يقولون.
อย่ากูลูก
ยากูลู เจอยังอันนี้
อาจารย์ครับ
ครับ
มันมันโยกย้ายมันย้ายสลัดตรงฮัตฟุนละไปอ่ะมันย้ายจากฮัตฟุนซอเฮมาด้วยหรือเปล่า
ไม่ย้ายสิ เวลาย้ายไปแล้วตัวมันก็ตายไงไม่มีสระก็คือสุกูลไง
อ๋อ
เข้าใจปะ
นึกว่ามันย้าย
ไม่ไม่ไม่ย้ายก็คือแบบว่าคำว่าย้ายหมายถึงเวลาย้ายปุ๊บตัวมันก็ไม่มีสระไม่มีสระก็อ่านอ่านสุกูลโดยอัตโนมัติเขาเรียกอ่านเป็นอัตโนมัติ โอเคยัง
โอเค
นี่ไงที่กอล่าเป็น
อย่ากูลูก
ยากูลูกอล่าเป็น
อย่ากูลูก
ยากู
คอฟา
ลู คำถามว่ายากูลูมาอย่างไง เราบอกก็ก็มาจากกอล่ากอล่ามาจากกอวาล่าเข้าใจ ถูกป่ะแต่กอล่าเป็นยากูลูผันยังไงอ่ะ นี่คือขั้นตอนของมัน
อืม
โอเคป่ะยากูลูมาจากคำว่ายักษ์
อืม ยะวูลู
يقولون.
วูลู และยักษ์วูลูเป็นยากูลูได้ไงใช้เงื่อนไขอะไร
อยู่ใจฟ้าดิน
อ่าฮัต
โยกย้ายฟาดิเออง่ายๆนะเออโอเคป่ะ
ครับ
ต้องกลับไปดูมังกรโยกอ่ะ นะ โยกย้าย
ฟาดิ
โยกคือโยกโยกอะไรโยกสระไปไว้ที่ตัวก่อนหน้ามัน ก็กลายเป็นยากูลู โอเคป่ะเดี๋ยวเอาทีละคนนะ เอาทีละคนเดี๋ยวผมจะ ให้ให้อีกคำหนึ่งนะเอาใครเอาก่อนเอา
ผมได้
อ่าได้นะอย่าเพิ่งบอกนะคิดเองทำเอง ไม่ลบอันนี้ลองดูว่าถ้าเข้าใจตรงเนี้ยเราจะเห็นโอ้ยอจวบมาตอนนี้นะสบายเลยเจอแบบนี้ที่ไหน ถูกป่ะ ย้ายสระไปเลย เพื่อทำไมนั่นคือตัวจริงที่ใช้คือตัวนี้เขาใช้นะตัวนี้ไม่ใช้นะ ตัวนี้ใช้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช้โอเคป่ะก่อว่าล่าใช้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช้เขาใช้ตัวนี้แต่เราจะต้องรู้ตัวเดิมของมันว่ามันมาได้อย่างไรอย่างที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้
ไม่ใช่
มิฉะนั้นแล้วเวลาเราไปไปหาตัวไปไปอะไรเปิดกอมุสหรือแม้กระทั่งเราไม่รู้ตัวจริงมันคืออะไรทุกวันนี้เขาบอกว่าอัจวับคือมีอาลิฟ ซึ่งใช่ป่ะ อัจวับคืออินกะละมะมีอาลิฟใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยมีอาลิฟใช่ป่ะ
แล้วอาจารย์ไอ้ที่อาจารย์บอกว่าไปเปิดกอมูสดูอะอย่างคำว่ากอล่ามันไม่มีแต่ถ้ากอวาล่า
ไม่มี มี
มีทั้งที่คนในโลกช่วงนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้อ่านว่ากอวาล่ากอวาล่ากอวาล่าไม่ได้ใช้กอวาล่ากัน
ใช่ ใช่แต่เวลาไปเปิดไม่เปิดเจอตัวนี้นะเราไล่กอฟวาวลามจะเจอตัวนี้ แต่เราไปหากอฟอาลิฟลามไม่มี
อืม
เวลาเราเปิดนะกอฟหลังจากกอฟเป็นตัวอะไร วาวถูกไหม
อ่าฮะ
อ่าเราก็ไล่สิอ่ากอฟอาลีฟไม่มีกอฟบากอฟนูนกอฟนี่กอฟ
แต่พอเจอกอล์ฟเรา
กอฟกอฟกอฟกราฟกอฟนูนกอฟวาวหลังจากนูนกอฟนูนแล้วตามด้วยลาม หลังจากนูนนะเป็นตัววาวก็จะไม่เห็นวาวแต่จะเห็น
ครับ อาลีฟเลย
อ่ากอละ
ก็กลายเป็นกอล่า
ใช่
แต่คืออาจารย์จะบอกว่าไอ้คำว่ากอล่ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งกอล่าที่น่าจะเป็น
ถูกต้องกอฟอาลิฟลามไม่มี
ก๊อปอลีฟลามแต่มันจะมาอยู่ตำแหน่งที่ก๊อปวาวลาม
ถูกต้อง
แต่คำว่ากอล่ามันมีในกอมูด
มีกอมุสเลยเขาไม่เขียนอย่างนี้หรอกแต่คนเรียนซอรอฟจะต้องรู้นะเวลาเปิดดิกไม่มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษตัวอะไรก็ตัวนั้นเลยจริงไหม
จริง
อ่าแต่ว่า บางอันก็ต้องรู้นะภาษาอังกฤษนะเช่นคำว่า write write ที่แปลว่าเขียนนะ
อ่ะฮะ
write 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 ก็ R สิเปิด R เลยเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ต้องเปิดอะไรก่อน
W
W W R I T E ถูกป่ะ
ฮะ
ภาษาไทยก็เหมือนกัน อ่ะเปิด dictionary พจนานุกรมทราย เราจะเปิดตัวอะไร
โซโซ
ถ้าทอรอ
โซโซ
ถ้าเปิดซอโซ่เจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ
อืม
มันก็ต้องมีเขาเรียกมีมีวิธีการหรือขั้นตอนหรือหรือ เคล็ดลับของการแต่ละดิกที่มีอยู่นะครับอ่ะเอาก่อนนะคนแรกนะฮะ คำว่า บอกไปผมเขียนไปเรื่อยๆ บายะอาเป็นบาอาที่เราเคยเรียนไป ทำเลยครับ อยู่ในบับอะไร
ดอรบะ
ดอรบะเชิญ
ยูบะ
มุดอระอันนี้พูดถึงมุดอระนะ มาดีทราบไปแล้ววันนี้เราพูดถึงมุดอระเชิญ
บา
อืม
ยาบีอู
บาอะ อย่าเพิ่งดิ
บา
แล้วบาอะไม่ต้องพูดบาอะนี่รู้แล้วว่ามันเป็นบาอะเพราะมันมาจากคำว่าบายาอะ
อ่า
ทำไมถึงเป็นบาอะ
เพราะว่า
ฮัรฟุลละมี
มีปัญหา
สระ
ปัญหา
ก่อนหน้าฮัรฟุลละเป็น
ปัญหา
ฟัตฮะให้เปลี่ยนฮัรฟุลละเป็นอาลิฟกลายเป็นบาอะ เอาตัวนี้ผมพูดถึงตัวนี้ทำเป็นมุดอระในบาบของ
เป็นยับ
ยับอ่า
ยู
อ่านาซอรออ่าดอรบะยัดริบูก็เป็นบายาอายับ
ยี
ยีอู
ยีอูอ่าผมเขียนใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน
อู ยับยีอู
ยับยีอูอ่าโอเค ทำไงต่อ
เปลี่ยน
ทำไมต้องเปลี่ยนบอกด้วยทำไมต้องเปลี่ยน
อ่า เพราะว่ามันมีฮัฟฟุนอิลละในอิงกะลิมะ
ไม่ใช่ กดกดกดของมันว่าไง
กฎของมันคือ ข้างหน้าของมี
ถ้าอะไร
คือลามีสระ
ฮัฟฟุนอิลละมีสระ
ถ้าฮัรฟุละ มีสระ
แล้วก่อนหน้ามันเป็นอ่าฮัฟฟุนซอฮี
ที่
ที่มีสุกูล
ให้ทำไงต่อ
โยกย้ายฟ้าดิน
เออ
งอ
ย้ายสระของใคร
ของฟีละ
ของฮัฟฟุน
ฮัรฟุละไปไว้ที่
ก่อนหน้า
ก่อนหน้ามัน
ตัวก่อนหน้ามันนะฮะฮัรฟุละนะครับ มีสระถูกไหม
ครับ
ตัวถัดไปเป็นตัว อะไรเนี่ย
บา
อัลฟน
ฮัฟฟุนซอฮี
ฮัรฟุสซอฮี
เฮีย
มีอะไร
มีสุกูล
มีสกุล
มีสุกูลทำไงต่อ
โยกย้ายฟ้าดิน
เรียบดิน
โยกย้ายฟาดิคือย้ายสระไปไว้ที่ ตัวก่อนน้ำมันเท่ากับครับ
อย่าบีอู
เออ อย่าบี โอ โอเคยัง
โอเคครับ
เก็ตป่ะ
เก็ต
ข้อนี้ใครจะเอา อีกข้อหนึ่งใครจะเอา โอเคนะ อ่าดูเอาเองกฎที่เราเรียนมาแล้วอย่าคิดว่าเจอกฎนี้กฎก่อนหน้านี้ต้องใช้ไหม
เรียนยาก
เจอกติกาอย่างนี้ใช้ได้ทุกครั้งเลยนะ เเห็นไหมข้างล่างเห็นไหม
โอ้ย
คอวีฟ้าเป็นคอฟ้าถูกไหม
ครับ
ตามที่เราจำได้ป่ะ
จำได้ครับ
นะเป็นคอฟ้าได้อย่างไรทราบแล้วอันนี้คงไม่ต้องบอก เก็ตนะต่อครับอยู่ในบัฟสามีอาเป็น
สามีอะ ยักวาฟู
ยักวาฟูดูให้ดีนะฮะ ยักวาฟูเชิญ
ฮัดฟุนละมิสระ
อือฮึ
ก่อนหน้ามันเป็นฮัดฟุนซอฮียะ
อือฮึ
ฮัดฟุนซอฮียะเป็นสุกูล
ไปสุกูล
ให้ย้ายสระของฮัดฟุนละ ไปยังก่อนหน้ามัน
ก่อนหน้ามันโอเคดูนะฮะฮัตฟุยละมีสระเหมือนกันเลย เออ sorry ฮัตฟุยละมีสระถูกป่ะ
ครับ
ก่อนหน้าเป็นฮัตฟุล
ซอยะ
ซอฮียะ
ซอฮียะที่มี
สุกูล
สกุลทำไง
โยกย้าย
ย้าย แหมนี่มันอ้วนจัง
งงเลย
นะ
อย่าเข้า
ย้ายสระไปไว้ที่นี่เท่ากับ
กับอย่าเข้าฟู
ยังไม่เท่ากับอย่าเพิ่ง
อ๋อยัง
อันนี้อันนี้ที่ต้องดูเป็นอะไรฮะ
อย่าเขาฟู่
อย่าเข้าฟู่เอาแล้ว
เอาแล้ว
อย่าเข้า ฟู่ ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาบอกเมื่อโยกย้ายอ่าดูอันนี้ เมื่อโยกย้ายไปอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเขาบอกเนื่องจากฟัตฮะ ฟัตฮะต้องการต้องการอะไรอักษรอะไร
อลิฟ
อาลิฟ
อาลิฟ โอเคป่ะ สระที่โยกย้ายไปอ่ะ
อืม
สระของฮัตฟุนที่โยกย้ายไปอ่ะ
อืม
อันนี้โยกย้ายไปไปเป็นดัมมะโอเคยังยังพอได้อยู่โยกย้ายไปยาโอเคสระกับอักษรฮัตฟุนอิลละยังคงเขาเรียกคงแมทช์กันอยู่ก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่วันนี้เวลามาดูปุ๊บ ย้ายปุ๊บเป็นฟัตฮะ ฟัตฮะกับอักษรฮัตฟุนอิลละมันเข้ากันไหม
ไม่เข้า
นี่ครับ
ไม่เข้าเขาบอกจึงเปลี่ยนฮัตฟุนอิลละให้มาสอดคล้องกับ สระที่ย้ายไป
อย่าคอฟู
เท่ากับ อะไร
อย่าคอฟู
ยาคูฟู
สระที่ อะไรอักษรที่ต้องการฟัตฮะฟัตฮะที่เหมาะสมกับอะไร
อาลิฟ
อ๋อ
อาลีฟอย่าคอย่าคูฟูได้ไงอะไร
อย่าคอ
อย่าอยู่คออย่าคอ
อย่าคอ
อย่าคอฟู
ฟู
อ๋อ
อย่าคอ
ฟู
ฟู เข้าใจยังอ่า อันนี้มีสระ โอเคแล้ว แต่เนื่องจากตัวนี้ไม่สอดอ่ามันไม่สอดคล้องถูกปะวาวไม่สอดคล้องให้เปลี่ยน
ฮัฟุอิลละ
ให้เปลี่ยนนี้ให้เป็น
อาลิฟ
ก็เท่ากับเป็น
ยาคอฟู
อย่าคอฟู โอเคยัง อาจวบมีสามบับและสามบับนี้ใช้ได้เลย
อืม
ก็ละอย่ากูลูกเอออยู่ในบับอะไรต้องคิดไหม ต้องคิดมาอยู่ในบับอะไร
What?
กอละยากูลูดูนะฮะถ้าดอมถ้ามุดอระเป็นคำว่ายากูลูมีดอมมะแสดงว่าอยู่ในบับนาซารอถ้ามุดอระเป็นกัสรออยู่ในบับ
Daraba.
ดอรอ
ดอรบะถ้าเป็นฟัตฮะ
ดอรบะ ซามีย
ซามิอา
จำง่ายๆนามายานามูบับอะไร
นามาจะดามุฟาตฮะ
ซามิอา
Samia.
ขอเดาๆเลย
ดูดูนะ เห็นป่ะ อ่า ยาอายาจีอู
Daraba.
ดอรบะ
ยาอายาจีอูเป็นสระอะไร
สระกัสรอ
Kasroh.
สรอ
เห็นป่ะ
อิมา
อันนี้ผมบอกไปก่อนหน้านี้จำไปแล้วนะบับอะไรอันแรกนาซอรออันนี้
นัสรอ
Kasroh.
ดอรบะ
Daraba.
และ
Samia.
ซามิอา
ซามีย
โอเคป่ะ ดังนั้นจำง่ายๆมันมีสามสระถ้าอู้ นาซอรอถ้าอี
Daraba.
ดอรบะ
ถ้าอา
ซามิอา
ซามีย
Samia.
ดูง่ายๆเลยถ้าเราไปเจอ อ่าแล้วเจอมันเป็นสระพวกนี้อาจวับนะพูดถึงอาจวับนะฮะ เรารู้เลยมันเป็นนะเอ้ารู้ได้ยังไงอ่ะ จะบอกไงดีรู้ได้ไง
Musa.
แหมจะจะว่าเก่งก็กระไรอยู่นะก็บอกเรียนมาแค่แค่นั้น
เพราะว่า
โอเค
ถูกไหมล่ะอ่าก็ง่ายๆเลยเปลี่ยนอย่างที่เราบอกไว้วิธีการกว่าจะไปเปลี่ยนเราก็ต้องรู้ที่มาที่ไปนะไม่ใช่บอกอ๋ออย่ากูรู้เดา ไม่ใช่เราต้องรู้ที่มาที่ไปแบบนี้วิธีการแล้วเราจะรู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้ไง อ้าวมันเป็นวาวมันเป็นเนี่ยมันเปลี่ยนได้ยังไงก็นี่ไงที่มาที่ไปของมัน โอเคป่ะ เก็ตยัง อันนี้คือการโยกย้ายฟัน
ฟัน
ของซอรอ เก็ตไหม
เก่งครับ
โอเคครับ